ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดบริเวณเขตชายแดน โรงเรียนแห่งนี้ เปิดสอนจนถึงระดับชั้นประถม และมีจำนวนนักเรียนไม่มากนัก รวมถึงครูผู้สอน ที่มีจำนวนไม่ถึง10คน ทำให้บางครั้ง ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาช่วยสอนเด็กๆด้วย ไม่นานมานี้ ทางโรงเรียนได้รับครูบรรจุใหม่เข้ามา นั่นก็คือศักดิ์ ครูหนุ่มที่เข้ามาทำการสอนได้เกือบ2 อาทิตย์แล้ว โดยที่ศักดิ์ได้รับหน้าที่เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป .4 เนื่องจากครูศักดิ์นั้นเพิ่งบรรจุเข้ามาได้ไม่นาน ทำให้เขายังไม่คุ้นชินกับโรงเรียนและครูคนอื่นๆมากนัก จะมีก็แต่ครูปลาที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน คอยแวะเวียนมาชวนคุยบ้างเป็นบางที เมื่อถึงช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ครูทุกคนก็ได้ถูกเรียกประชุมตามคำสั่งของผู้อำนวยการ เพื่อปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องทำบุญโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์หน้า ทางผู้อำนวยการ ได้ขอความร่วมมือจากครูทุกคนให้มาช่วยกันจัดเตรียมงานและสถานที่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ ผู้อำนวยการได้แจ้งรายละเอียดต่างๆอีกเล็กน้อย ก่อนที่จะจบการประชุม ทำไมโรงเรียนเราต้องทำบุญด้วยครับครูปลา
ก็เพื่อความสิริมงคลแหละครูศักดิ์ โรงเรียนเราก็ทำกันทุกปี
โธ่ ผมว่าจะนอนพักสักหน่อยแถมพรุ่งนี้ผมต้องเข้าเวรด้วย
เอานาครูศักดิ์ ถือว่าช่วยๆกัน
ศักดิ์ได้แต่พยักหน้ารับ พร้อมกับถอนหายใจออกมา เพราะเขานั้นไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว และคิดเสียดายเวลาพักผ่อนในช่วงวันหยุด เมื่อถึงเช้าวันเสาร์ ครูทุกคนต่างก็ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณลานกว้างหน้าเสาธงอย่างขมักเขม้น เว้นแต่ศักดิ์ที่แอบมานั่งอู้อยู่ใต้ต้นโพใหญ่เพราะขี้เกียจ ในขณะที่เขานั่งมองคนอื่นๆทำงานอยู่นาน สายตาก็ได้เหลือบขึ้นไปยังบนอาคารเรียน เขาต้องขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เมื่อเห็นพระรูปหนึ่งแต่ไม่มีหัว ยืนอยู่บนอาคารเรียนหน้าห้องป .4
ครูศักดิ์ ครูศักดิ์คะ
ครับครับครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร
ถ้างั้นครูศักดิ์ช่วยปลายกเก้าอี้มาเรียงหน่อยสิคะ
อ๋อได้ครับ ศักดิ์ตอบรับคำก่อนจะรีบเดินตามครูปลาไปอย่างรวดเร็ว ตลอดทั้งวัน เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกสายตาหลายคู่จับจ้องอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาต้องคอยมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง เวลาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น แสงอาทิตย์ยามโพล้เพล้ ทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนดูวังเวง ผิดแปลกไปจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง เหล่าครูที่มาช่วยงานกันตั้งแต่เช้า ต่างก็ทยอยพากันกลับไปทีละคนจนเหลือแค่ศักดิ์ที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะเขาต้องเข้าเวรต่อตอน6 โมงเย็น พร้อมกับลุงทองที่เป็นภารโรงของโรงเรียนเพียง2 คน เมื่อความมืดคลืบคลานเข้ามา แสงไฟตามจุดต่างๆก็ค่อยๆติดขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากนัก ศักดิ์นั้น ได้มานั่งทำงานอยู่ที่ห้องพักครูบนอาคารเพื่อเตรียมการสอนในอาทิตย์ถัดไป จนเวลาล่วงเลยมาถึงกลางดึก ศักดิ์ที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานท่ามกลางความเงียบสงัด เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังแว่วมาตามสายลม ทำให้เขาต้องหยุดชะงักทันที พอตั้งใจฟังดีๆก็พบว่ามันคือเสียงบทสวดที่ดังมาจากด้านนอก ด้วยความสงสัย ว่ามันดังมาจากที่ไหนกันแน่ ทำให้เขาคว้าไฟฉายขึ้นมา ก่อนจะลุกเดินออกมาด้านนอก บนอาคารเรียนที่ปิดไฟมืดสนิท มีเพียงแสงจากห้องพักครูกับไฟฉายในมือที่คอยส่องสว่างอยู่ บรรยากาศรอบตัว ชวนวังเวงจนเขาเสียวสันหลังว่า ศักดิ์ค่อยๆเดินไปตามทาง ผ่านห้องเรียนที่ปิดสนิท เพื่อหาที่มาของเสียงสวด จนเมื่อใกล้ถึงหน้าห้องเรียนที่เขาเป็นครูประจำชั้น เสียงสวดนั้นก็ได้เงียบลง ลุงทอง ลุงทองอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ ศักดิ์ถามออกไปอย่างกล้าๆกลัวๆพร้อมก้าวเท้าเดินเข้าไปอย่างช้าๆชายหนุ่มรวบรวมความกล้าทั้งหมด กลั้นใจสาดแสงไฟฉายเข้าไปในห้อง แล้วเสียงมันดังมาจากไหนวะ ศักดิ์พึมพำกับตัวเอง ก่อนจะปิดประตูใส่กลอนห้องเรียนไว้ตามเดิม แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะเดินกลับ เขาก็เห็นพระหัวขาดมายืนดักหน้าตรงกลางทางเดิน ทำให้เขาผงาดตกใจล้มหงายหลัง ศักดิ์อ้าปากค้างตัวแข็งทื่อ จ้องมองร่างในจีวรที่เปื้อนเลือด กำลังอุ้มหัวที่ขาดเอาไว้ ชายหนุ่มรีบตั้งสติลุกขึ้นวิ่งลงบันไดด้วยความกลัวสุดขีด แต่ด้วยความที่ไม่ระวังทำให้เขาสะดุดขาตัวเองจนกลิ้งตกบันไดหน้าคว่ำ ศักดิ์ค่อยๆยันตัวเองลุกขึ้นด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วเมื่อลุกขึ้นมาได้ เขากลับพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางวัดเก่าแห่งหนึ่งที่กำลังตกอยู่ในความโกลาหล ศักดิ์เหลือบมองไปยังต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งที่เขาคุ้นตา ก่อนที่จู่ๆเสียงปืนจะดังขึ้น พระเณรต่างพากันวิ่งหนีอย่างอลหม่าน ศักดิ์ได้แต่มองภาพเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยความงุนงง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน ชายหนุ่มพยายามร้องถามเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย ทันใดนั้น ศักดิ์ก็เห็นพระรูปหนึ่งกำลังช่วยพยุงเณรที่สะดุดล้มให้ลุกขึ้น ใบหน้าของพระรูปนั้น เหมือนกับพระที่เขาเคยเห็นไม่มีผิด เณรฟังหลวงพ่อนะ รีบเข้าไปหลบในโบสถ์ก่อนเร็ว เสียงปืนได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่ศักดิ์จะเห็นกลุ่มโจรที่พกอาวุธมาครบมือ เผยตัวออกมาจากในเงามืด ด้วยความกลัวและไม่รู้ว่าจะทำยังไง ศักดิ์จึงรีบวิ่งตามเข้าไปหลบในโบสถ์เช่นกัน แต่แล้ว กลุ่มโจรก็ได้บุกเข้ามาในโบสถ์ พวกมันกราดยิงใส่พระเณรทั้งหลายอย่างโหดเหี้ยม จนเลือดสีแดงกระเซ็นไปทั่วทั้งโบสถ์ ศักดิ์ได้แต่มองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตื่นกลัว แต่ทว่า ก่อนที่พวกมันจะเข้ามาเอาตู้บริจาคของวัด หลวงพ่อที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ ก็ได้ลุกขึ้นมาพยายามขัดขวางพวกมันเอาไว้ พวกเอ็งต้องตกนรกหมกไหมที่มาทำแบบนี้ เสียงสาปแช่งของหลวงพ่อไม่ได้ทำให้โจรใจเหี้ยมสำนึกผิด มันผลักร่างของหลวงพ่อออกไปก่อนจะง้างมีดยาวขึ้นมา อย่า คมมีด ได้ฟันเข้าที่คอของหลวงพ่อจนขาดกระเด็นต่อหน้าต่อตาของศักดิ์ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาถึงกับหมดสติไป
ครูศักดิ์ครูศักดิ์คะ
ครูปลาลุงทอง ศักดิ์ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ได้มองไปที่ครูปลากับลุงทองด้วยความตกใจ ก่อนจะมองไปรอบๆและพบว่าตนนั้น นอนอยู่ที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเช้าผมเห็นครูนอนสลบอยู่ตรงบันไดทางขึ้นตึกเลยพามาที่ห้องพยาบาลนี่แหละ ศักดิ์ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็นึกไปถึงเรื่องราวที่เขาเจอมาเมื่อคืน จึงได้เล่าทุกอย่างให้กับทั้งสองฟัง ซึ่งครูปลาและลุงทองที่ได้ยินแบบนั้น ก็มีทีท่าตกใจเล็กน้อย ก่อนจะมองหน้ากันราวกับมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่นี่เคยเป็นวัดมาก่อนใช่ไหมครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่ครูได้เห็นมานั่นแหละครับ เมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นวัดมาก่อน จนอยู่มาวันหนึ่งพวกโจรก็ได้บุกปล้น ทั้งพระทั้งเณรในวัดถูกฆ่าตายไม่เหลือเลย เมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจนจบ ศักดิ์ก็รู้ได้ทันที ว่าเขาได้ไปอยู่ในห้วงเวลาของเหตุการณ์ในครั้งนั้น ลุงทองยังได้บอกอีกว่า นับตั้งแต่สร้างโรงเรียนมา ก็มักจะมีคนเห็นดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ บ้างก็เห็นเณรนุ่งจีวรเดินทะลุกำแพงหายไปต่อหน้าต่อตา บ้างก็เห็นพระหัวขาดมายืนอยู่บนตึกเหมือนอย่างที่ศักดิ์เห็น จึงได้มีการทำบุญโรงเรียนในทุกๆปี เมื่อถึงเช้าวันจันทร์ ศักดิ์ก็ได้ตื่นแต่เช้าเพื่อตั้งใจทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลให้กับพระเณรที่ตายไปจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ศักดิ์ก็ไม่ได้พบเจอดวงวิญญาณของพระหัวขาดอีกเลย ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง โรงเรียนเฮี้ยนติดชายแดน หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ